สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวต้นตองตึงนะคะ
จะเริ่มจากลำต้นนะคะ ลำต้นจะมีขนาดกลางถึงใหญ่ค่ะ ส่วนความสูงจะสูงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรค่ะ ลำต้นตองตึงส่วนใหญ่นะคะ จะมีขนาดตรงค่ะ และจะเห็นรอยแตกได้อย่างชัดเจนค่ะ กิ่งที่แตกแขนงออกมานะคะ จะมีลักษณะคดงอค่ะทำให้เรามองไกลๆนะคะ จะเห็นเป็นลักษณะเป็นพุ่มค่ะ ประโยชน์ของลำต้นนะคะ จะใช้เป็นเสาหลักของโครงสร้างบ้านค่ะ
เป็นถัดไปนะคะเราจะมาเริ่มที่ใบค่ะ ก็คือใบจะมีลักษณะที่ใหญ่นะคะ แล้วก็ใบจะไม่มีขนค่ะโดยประโยชน์ของมันส่วนมากคนภาคเหนือ มักนิยมนำมาห่ออาหารค่ะ
ค่ะเรามาต่อกันที่ดอกนะคะ ดอกมีลักษณะเป็นช่อสั้นๆ แบบแยกแขนงค่ะ เกิดระหว่างง่ามใบตอนปลายกิ่งนะคะ มีทั้งหมด ห้ากลีบค่ะ เป็นสีน้ำตาลค่ะ ออกดอกในช่วงเดือนธันวาถึงเดือนเมษาค่ะ
ค่ะ ส่วนของผลนะคะจะเป็นผลแห้งไม่แตกผิวแข็ง เปลือกของผลนะคะจะติดกับเมล็ดแน่น มีปีกอยู่ห้าปีก เจริญมาจากกลีบเลี้ยงค่ะ ปีกยาวสองปีก จะมีลักษณะเหมือนรูปกรวย แล้วก็จะติดผลในเดือนมกราถึงเดือนพฤษภาคมค่ะ
เดี๋ยวไปก่อนไปก่อน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวต้นตองตึงค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวต้นตองตึงนะคะ
เราจะเริ่มจากลำต้นของตองตึงนะคะลำต้นของขนาดของตองตึงจะมีขนาด สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวต้นตองตึงนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวต้นตองตึงนะคะไอพิมพ์รีวิว สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวต้นตองตึงนะคะ พี่พิมมาเราจะได้ไปกีฬา
บอกแล้ว
ปีกเจริญมาจากกลีบเลี้ยงค่ะกลีบยาวสองกลีบ ค่ะ สวัสดีค่ะ